ผมว่าคงมีน้อยคนครับที่จะไม่รู้จักชายที่ชื่อว่าเร เขาสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ร่วมกัน แต่ก่อนไปฟังเรื่องราวกันครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องเรื่องมวยปล้ำ Wrestory แล้วเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวกันเลยครับ Rey Mysterio ก็ไม่ต่างจาก character มวยปล้ำหลายๆคนครับ ที่ไม่ได้แก่ไปตามเวลา ด้วยความที่ว่าเขาใส่หน้ากากเอาไว้ เรายังคงรู้สึกตลอดครับว่าเขายังเป็นคนเดิมตลอดมา ไม่ว่ามันจะผ่านมา 20 ปี หรือว่า 30 ปีก็ตาม โดยในตอนนี้วัยของเขาเนี่ยก็เข้าราวกลางคนแล้วเช่นเดียวกันครับ เพราะตัวของ Rey Mysterio เองก็อายุปาเข้าไป 46 แล้ว คงอีกไม่นานเราคงได้ล่ำลาเขาจากสังเวียนแห่งนี้ ซึ่งในความจริงแล้วครับ เรยังมีหนึ่งห่วงอยู่ครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนอกจากลูกชายของเขาอย่าง Dominik Mysterio คุ้นชื่อใช่ไหมล่ะฮะ ใช่เลยครับ นี่ก็คือน้อง Dominik ครับ ที่เคยปรากฏตัวในเรื่องระหว่าง Rey Mysterio และเอ็ดดี้เกเรโรในปี 2005 นั่นเอง ที่มีการไต่บันไดแย่งสิทธิ์การเลี้ยงน้องอะไรนั่นแหละครับ ในศึกซัมเมอร์สแลม เวลาผ่านมาอย่างรวดเร็วครับ Dominik ณตอนนี้ในวัย 24 ปี ได้เข้ามามีบทบาทเรื่อยๆครับ ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี 2019 ครับ เริ่มตั้งแต่เดินตามพ่อมาเรื่อยๆ ก่อนที่จะได้ปล้ำจริงจังก็ซัมเมอร์สแลมเมื่อปีก่อน ในเดือนสิงหาคม ในการเจอกับเซธโรลินส์ครับ แต่ถึงแม้จะแพ้ไปก็ถือว่าสุดยอดครับ ที่ได้ปล้ำครั้งแรกในศึกใหญ่แบบนี้ เรื่องราวและบทบาทของ Rey Mysterio และก็ Dominik นะครับ วนเวียนอยู่พักใหญ่เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการตีกับเซธโรลิน การตีกับแบรอนคอร์บิน หรืออะไรพวกนี้ตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เรียกว่าบทวนอยู่ในอ่าวนะฮะ แต่สุดท้ายครับ มาได้โอกาสในการชิงแชมป์ tag team ร่วมกันในศึก WrestleMania Backlash ที่ผ่านมานี่เองครับ Rey Mysterio และ Dominik Mysterio ได้ชิงแชมป์ tag team ของ SmackDown กับทีมคู่หูตัวร้ายอย่าง The Dirty Dogs Bobby Roode และ Dolph Ziggler และเมื่อถึงวันครับ มีหรือว่าตัวร้ายจะไม่โกงครับ สองคู่หูตัวร้ายลอบเล่นงาน Dominik จนได้รับอาการบาดเจ็บ ก่อนที่จะได้โอกาสชิงแชมป์ในคืนวันนั้น และหนักขนาดที่ว่าอาจจะสู้ต่อไม่ไหว ซึ่งในช่วงเวลาต่อมาครับ Rey Mysterio เข้าไปดูอาการลูกชายในห้องพยาบาล ซึ่งดูแล้วไม่น่าไหว เรเลยบอกกับ Dominik ว่าไม่เป็นไร ไว้เดี๋ยวเรามาร่วมสู้ด้วยกันใหม่ในวันข้างหน้าก็ได้ เดี๋ยวพ่อไปจัดการพวกมันเอง และ Rey Mysterio ก็ออกไปสู้กับ Dirty Dogs ด้วยตัวคนเดียวจริงๆครับ เรออกไปสู้กับตัวร้ายอย่าง Dirty Dogs เพื่อศักดิ์ศรีของครอบครัวมิสเตริโอ แน่นอนครับว่าคนเดียวมันก็สู้ลำบาก แต่กว่า 10 นาทีครับ เรพยายามอย่างเต็มที่ แต่ก็ต้านแทบไม่อยู่ จนกระทั่ง Dominik ฝืนออกมาทั้งที่ตัวเองเจ็บครับ เพื่อมาช่วยพ่อของตัวเอง 2 คนมันก็ยังดีกว่าคนเดียว แต่ก็ไม่ใช่ว่าดีขึ้นเท่าไหร่ครับ เพราะว่าทั้งรูทและก็ซิกเลอร์ก็ยังเหนือกว่าอยู่ดี ด้วยสภาพร่างกายที่แทบจะเต็มร้อย ฝั่งเรและ Dominik ครับ สิ่งที่ทำได้คือการหาจุดเปลี่ยน และพวกเขาทำได้ครับ เรสามารถใส่ 619 ก่อนที่จะเป็นเจ้า Dominik ครับ ใส่ Frog Splash ในตอนจบ ชัยชนะของคู่พ่อลูกมิสเตริโอคว้าแชมป์แท็กทีม smack down เอาไว้ได้ นั้นถือเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ครับ เพราะว่านี่ถือเป็นคู่นักมวยปล้ำพ่อลูกคู่แรกของ WWE ที่ได้แชมป์แท็กทีมร่วมกัน ในรายการ Watch Along ครับ หลังจากจบแมตช์แองจี้ภรรยาของเร และลูกสาวอีกคนอย่างอาริยา ก็ดีใจมากๆครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยฝั่งของ Rey Mysterio กล่าวดีใจกับครอบครัวว่า ผมรักคุณนะแองจี้ เช่นกันกับอาริยานะลูกพ่อ ขอบคุณมากๆสำหรับแรงสนับสนุนตลอดมา ชัยชนะครั้งนี้ครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวของความประทับใจ ไม่ใช่แค่2คน แต่คือทั้งครอบครัว รวมถึงแฟนคลับเช่นเดียวกัน มากไปกว่านั้นครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของเร ที่หลายคนรวมถึงตัวเขาเองครับ มองว่านี่คือความสำเร็จไม่ต่างจากการที่เขาได้แชมป์โลกเลยด้วยซ้ำแต่มันก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวความประทับใจของคู่พ่อลูกมิสเตริโอที่เรียกได้ว่าเกี่ยวข้องกับคุณลุงเอ็ดดี้เกเรโรครับ โดยในรายการ After Bell ทั้งคู่ถูกถามถึงเอ็ดดี้เกเรโรกับความสำคัญของชายคนนี้ ต่อคู่พ่อลูกมิสเตริโอครับ โดยเฉพาะการเอาชนะแมตช์นี้ได้แชมป์แท็กทีมร่วมกันด้วยท่า Frog Splash ที่เป็นท่าไม้ตายของเอ็ดดี้ครับ Dominik กล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากจริงเลยครับ ลุงเอ็ดดี้เหมือนกับว่าเขาอยู่กับเราร่วมกันมาตลอด ซึ่งมันถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสุดๆเลยครับ ส่วนฝั่งของเรกล่าวว่าผมรู้เลยว่า 1,000% ว่าเขาจะยิ้มให้กับช่วงเวลาพิเศษนี้ เหมือนที่เราเป็นเช่นเดียวกัน ในวันนั้นที่เราได้แชมป์ลุงแกรี่ที่อยู่ในฟีนิกซ์อาริโซนาตอนที่เขาได้ยินว่าพวกเราได้แชมป์แท็กทีมร่วมกัน เขาออกไปที่หลุมศพของเอ็ดดี้เพื่อที่จะบอกว่าเราได้แชมป์แท็กทีมมาแล้ว เขาไม่จำเป็นจะต้องทำก็ได้ แต่เขารู้ว่าเอ็ดดี้เกเรโรสำคัญกับครอบครัวของเรามิสเตริโอมากมายแค่ไหนครับ นี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ ครอบครัว Mysterio คงภาคภูมิใจอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเอ็ดดี้ก็น่าจะกำลังยิ้มกับความสำเร็จของครอบครัว Mysterio อยู่เช่นเดียวกัน คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ กดติดตามเลยถ้ายังไม่ได้กด แล้วเจอกันคราวหน้ากับคลิปมวยปล้ำจากช่องเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ครับ